สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็อยู่ในสวนหน้าบ้านนะคะ พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ได้เข้ามาใหม่นะคะสวนหนูนะคะ อยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะ แล้วก็จะมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมบอนสีสวยๆกันก่อนได้นะคะ มีแบ่งปันด้วยนะคะ ก็แล้วก็จะพาชมแม่พันธุ์ในสวนไปด้วยนะคะก็ใครสนใจก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้ที่มุมบนซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาชมแม่พันธุ์แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมไม้หัว ไม้กระถาง4 นิ้ว 6 นิ้วอีกนะคะ ใครสนใจก็สามารถรอชมได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้ไม้หัวพันธุ์ไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวดูต้นแรกก่อนเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาชมแม่พันธุ์ก่อนนะคะ ต้นที่เห็นอยู่ในคลิปอันนี้จะเป็นราชดำเนินนะคะ ราชดำเนิน อันนี้มีไม้หัวแบ่งนะคะ จะอยู่ที่40 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ ราชดำเนินก็จะเป็นตับถนนนะคะ นี่ทรงใบเขาจะเหมือนหงดรุณนั่นเองนะคะ แต่หงดรุณเขาจะเป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กจะเขียวเลยทั้งใบนะคะสำหรับหงดรุณตอนนี้มีแบ่งนะคะ แบบ มีหัวนะคะ ก็คือจงห่อรากห่อหัวไปให้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกทีนึงด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะ มีชื่อว่าร่ำรวยนะคะ ร่ำรวย นี่สวยมาก อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้เมล็ดค่ะ ยังไม่เคยผ่าเลย สีออกแดงๆ แล้วก็อันนี้จะเป็น พญาโคตบองนะคะพญาโคตบองก็เป็นเจ้าเมืองพิจิตรนะคะ นี่สีสวยมาก เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะคะ อย่างไซส์นี้นะคะจะอยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาท ใบแข็งนะคะพญาโคตบองจะกัดแดง เทพอมฤตนะคะ เทพอมฤตกัดขาวค่ะ เทพอมฤตก็อันนี้จะมี4 นิ้วแบ่งนะคะ จะเป็นยังเขียวนะคะ ตอนเด็กเพราะว่าเขาจะเป็นไม้กัดสี อันนี้ก็มีแบ่ง50 บาทนะคะ เทพอมฤต อันนี้สองฝั่งโขงใบอลังการมากนะคะสองฝั่งโขง ตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะสองฝั่งโขงจะอยู่ที่100 บาทนะคะใครสนใจสามารถสั่งได้นี่แม่เขาเพิ่งออกดอกไปนะคะ ใบอาจจะเล็กลงนิดนึงค่ะ ใบกลางนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็แม่พันธุ์เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นนางมัสซีนะคะ นางมัสซี แล้วก็นี่ทางมาซ้ายนะคะ ก็จะเป็น ไม้กระดูกนะคะไม้กระดูกไม้เหลืองนะคะ มีหลายสายพันธุ์เลยไม้เหลืองก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะมีหลายๆท่านถามกันมาคือเขาอยู่นอกตู้ได้เลยนะคะแต่ใบก็อาจจะไม่ดกเท่าไรแต่ว่าเนี่ยค่ะ ไม่มีใบไหม้ไม่มีอะไรนะคะอย่างตรงนี้ก็อยู่นอกตู้ค่ะข้างๆกับพวกไม้กระดูกเลย อันนี้ก็เป็นมัคควานรังสรรค์นะคะมัคควานรังสรรค์ วันนี้มีไซส์6 นิ้วมาแบ่งด้วยนะคะมัคควานรังสรรค์ เรืองพระนารายณ์นะคะไม้ตัวนี้คือสวยมากนะคะเวลากัดแล้วมันจะเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะตัวนี้ยังมีต้น4 นิ้วแบ่งนะคะอยู่ที่100 บาทตอนเด็กๆก็จะเป็นเขียวมาก่อนนะคะเขียวแล้วก็มีจุดนะคะแล้วพอโตขึ้นนะคะลายเขาก็จะกัดเป็นอย่างนี้ค่ะก็คือมีกัดพื้นชมพูขึ้นมานะคะแล้วทรงใบเขาเป็นอย่างนี้ของเขาเองนะคะเนี่ยค่ะมีความผิวมีความแบบเหมือน เนี่ยค่ะลายลายบิดๆนะคะสวยมาก เรืองพระนารายณ์นะคะใครสนใจมีแบ่งต้นละ100เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรดาลูกไม้นะคะ มีไม้มีชื่อแซมบ้างแต่อย่างเงี้ยไม้เมล็ดนะคะ จะลื่นนิดนึงค่ะช่วงนี้ฝนตกนะคะ นี่อันนี้หอกสตะโลหะนะคะเวลาโตเขาจะกัดสีแบบว่าออกส้มๆแสดๆประมาณนี้นะคะใครสนใจต้นลูกมีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับหอกสตะโลหะค่ะโอ้อันนี้แห่กันแตกหน่อเลยท่านใดจำได้ไหมคะที่หนูพามาชมใบเดียวตอนนั้นนะคะ นี่ตอนนี้แห่กันแตกหน่อแล้วนะคะ ชินบัญชรนะคะชินบัญชร นี่สวยมากนะคะเขาจะเป็นไม้ใบแข็งนะคะแล้วก็ตอนเด็กๆจะยังไม่มีเม็ดมีลายขึ้นแบบนี้นะคะแต่พอโตมาขึ้นชัดเจนมากนะคะใครสนใจนะคะชินบัญชรต้นลูกนะคะก็จะมีแบ่ง ราคา90 บาทนะคะ90 บาท ตอนนี้เด็กก็จะเป็นแบบพื้นออกสีอมเขียวนิดนึงแล้วก็จะมียังไม่มีจุดขึ้นบนพื้นใบนะคะนี่มาพามาดูต้นแม่เต็มฟอร์มค่ะ ใบใหญ่มากนะคะอันนี้คือ ต้นแม่นิลทรัพย์นั่นเองนะคะเขาจะมีความเหลือบด้วยนะคะแล้วก็เม็ดจะออกสีชมพูเดี๋ยววันนี้พาไปชมต้นที่มีแบ่งนะคะนิลทรัพย์ โหใหญ่มากนะคะหนูก็เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะอันนี้มือหนูเทียบกับมือหนูนะคะ นี่นายท้องเหม็นนะคะฟอร์มกอสวยมากเลยนะคะรู้สึกว่าจะมี3ต้นในกระถางแล้วก็จะมีใบยาวอีกต้นหนึ่งนะคะอยู่ในกระถางนี้ด้วย นี่นะคะใครสนใจนะคะกอนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป350 บาทนะคะ350 บาทได้ไปคุ้มๆเลยเป็นไม้นอกตู้นะคะ อันนี้ม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวเป็นตับสามก๊กนะคะใบจะพิ้วๆลายขึ้นแดงๆนะคะอันนี้มีหลายต้นเลยในกระถางนะคะใครสนใจม้าเฉียวนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่ราคา290ค่ะนี่ค่ะอันนี้ลายสวยมากนะคะเป็นลายศิลปะนะคะอันนี้มีแบ่งออกไปแล้วนะคะ นี่ใบแข็งๆนี่จะเป็นเพชรพระอุมานะคะมีหัวแล้วนะคะนี่หัวประมาณนี้นะคะใครสนใจนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะเพชรพระอุมาค่ะนี่อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าไก่ตัวไหนนะคะเม็ดชมพูแต่ไม่ใช่ไก่ราชาวดีกับไก่อมรินทร์นะคะใครสนใจนะคะต้นนี้นะคะแบ่งอยู่ที่ราคาเอาไป60 บาทนะคะ60 บาท อันนี้ลูกไม้เหลืองนะคะลูกไม้เหลืองจะออกเหลืองแล้วก็เม็ดขาวนะคะมีเปิดๆนิดหน่อยนะคะหัวประมาณนี้นะคะใครสนใจต้นนี้ขอ100 บาทนะคะสวยมากเนี่ยค่ะมันจะออกแบบส้มนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ My Love นะคะ My Love สีสวยมากนะคะอันนี้ก็มีหัวแล้วเหมือนกันขออยู่ที่ราคา My Love ต้นนี้ขอ70 บาทนะคะจะเป็นไม้ที่ออกสีโทนชมพูนะคะยิ่งโตยิ่งเป็นชั้นใบดีมากนะคะตัวนี้อันนี้สีสาครนะคะสวยมากเป็นแบบว่าสีออกเขียวๆแล้วก็เหลือบๆนะคะมีเม็ดแดงบนพื้นใบนะคะสีสาครจะอยู่ที่ราคาต้นละ40 บาทค่ะอันนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะสีจะออกแดงๆนะคะอันนี้ใบมันเปื้อนดินนิดนึงนะคะนี่ค่ะที่เป็นคราบน้ำนะคะหัวใหญ่อยู่นะคะหัวสวยเดี๋ยวหนูจับให้ดีก่อนเดี๋ยวหลุดมือนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะลูกไม้แดงนะคะอันนี้รหัส ขอเป็นเบอร์1นะคะเบอร์1ขอ100 บาทค่ะใบสวยด้วยนะคะใบน่าจะใหญ่ค่ะตัวนี้เวลาโตขึ้นอันนี้เพชรมณฑลนะคะสวยมากแล้วก็มีหัวแล้วด้วยนะคะอันนี้ขออยู่ที่60 บาทนะคะเพชรมณฑลจะเป็นไม้โทนแดงนะคะ อันนี้ไม้กระดูกนะคะสวยมากนะคะลวดลายสวยแล้วก็มีหัวแล้วแบบนี้นะคะใครสนใจต้นนี้ขอ100 บาทนะคะไม้กระดูกเข้มๆพื้นชมพูค่ะอันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองหน้านี้จะเป็นหน้าดั้งเดิมนะคะสำหรับใครที่สนใจหน้าดั้งเดิมนะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ80 บาทเท่านั้นนะคะศิลาหุ้มทองค่ะ นี่เพชรบ้านปทุมนะคะไม้ป้ายค่ะจะเป็นชมพูป้ายเขียวอ่อนนะคะใครสนใจเพชรบ้านปทุมอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะอันนี้คือคุ้มมากนะคะหงหยกนะคะใครจะเอาไปทำกอนี่เอาไปทำกอได้เลยหัวใหญ่นะคะก็ใครสนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะหงหยกค่ะนี่นะคะ โห หัวเบลอเลย นี่ลูกไม้ลายศิลปะนะคะใครสนใจอันนี้อยู่ที่60 บาทนะคะลวดลายเปิดๆมานะคะเหมือนระบายสีเลยสีแบบไม่ด่างนะคะตอนนี้ยังมีแบ่งนะคะแบบกาสีแล้วแต่ว่าเขาไม่ด่างนะคะก็จะอยู่ที่ราคาต้นละ60 บาทนะคะ60 บาทสวยมากนี่ค่ะเขาจะมีเม็ดสีชมพูขึ้นนะคะ นี่องคุลิมานนะคะใครตามหาอยู่นะคะมีหัวแล้วเหมือนกันองคุลิมานอันนี้ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะสวยมากนี่ค่ะ นี้ซับอำนวยนะคะซับอำนวยอันนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะจะเป็นไม้ออกขาวกัดชมพูชมพูนะคะสีนวลๆมานะคะนี่อันนี้ก็ลูกไม้นะคะกัดสีสวยมากนะคะใครสนใจอันนี้อยู่ที่50 บาทนะคะ50 บาทสีจะออกชมพูชมพูมานะคะต้นเด็กจะเป็นใบออกเขียวๆหน่อยนะคะนพศูนย์นะคะใครไม่ทันต้นเมื่อวานวันนี้มีมาแบ่งอีก1ต้นนะคะต้นนี้ขออยู่ที่60 บาทนะคะนพศูนย์ก็คือนพเก้าที่เขาไม่ป้ายนั่นเองแต่เขาจะมี เขียวกับแดงนะคะในใบแต่จะไม่มีด่างขาวมานะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นนิลทรัพย์นะคะนิลทรัพย์จะอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะนิลทรัพย์ก็จะเป็นไม้เปอะๆแล้วก็เป็นไม้ใบไทยใบใหญ่นะคะเวลาโตขึ้น อันนี้ศิลานักบาทนะคะด่างมาแล้วเรียบร้อยนี่นะคะมีหัวอันนี้เอาไป100 บาทนะคะ ลายสวย เหมือนจะมี2ต้นเนี่ยค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะอันนี้ให้ไปราคา40 บาทขอเป็นเบอร์2นะคะสีจะออกเปิดๆนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นสีออกแบบส้มๆแดงๆนะคะใครสนใจอันนี้น่าจะมีหัวแล้วแล้วก็หัวอาจจะโตด้วยนะคะก้านมันอวบอันนี้ใครรับเอาไป100 บาทขอเป็นเบอร์3นะคะอันนี้จะเป็นขุนพลอาสาศึกนะคะมีหัวแล้วนะคะวันนี้มีมาแบ่ง2หัวนะคะจะอยู่ที่หัวละ40 บาทนะคะขุนพลอาสาศึกเป็นไม้เก่านะคะนี่หัวเท่ากันเลย หัวละ40นะคะอันนี้ลูกไม้เปิดนะคะสวยมากใบจะใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยนะคะขออยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะลูกไม้เปิดค่ะ อันนี้เป็นกอเลยนะคะสาวสันกำแพงสาวสันกำแพงก็ให้ไปอยู่ที่ราคากอนี้น่าจะมีหลายต้นอยู่นะคะเดี๋ยวหนูขุดขึ้นมาก่อนขุดออกมาแล้วนะคะใหญ่มากนะคะเดี๋ยวหนูเอาให้ชมอันนี้คือสาวสันกำแพงนะคะหัวนี้คือได้ไปคือคุ้มมากนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะมีหลายต้นเลยในกอนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป120 บาทนะคะ120 บาทสาวสันกำแพงค่ะคุ้มได้หัวแบบโตไปเลยนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ลูกไม้นะคะจะมีเม็ดชมพูเม็ด ออกขาวบนพื้นใบนะคะใครสนใจต้นนี้นะคะขออยู่ที่40 บาทนะคะขอเป็นรหัสเบอร์5ค่ะนี่กาบนะคะเป็นกาบขาวเขียวนะคะใครสนใจกาบขาวเขียวก็อันนี้ให้ไปต้นละ35 บาทนะคะใครอยากลองเลี้ยงกาบอันนี้คือเลี้ยงดีนะคะเวลาอยู่นอกตู้ตอนนี้ใบแข็งมากเลย นี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะเริ่มมาขึ้นในแปลงปลูกแล้วนะคะ นี่งามวงวานนะคะงามวงวานจะเป็นตัวที่เขาไม่ด่างนะคะตัวหน้าปกตินะคะหน้าไม่ป้ายอันนี้ใครสนใจนะคะเขาเรียก หน้าแผงนะคะหน้าแผงเพราะว่าถ้าหน้าปกติเขาจะต้องมีด่างเข้านะคะใครสนใจงามวงวานต้นนี้นะคะใบงามวงวานเขาจะมีเอกลักษณ์ค่ะใบใหญ่แล้วก็นี่ปลายมนๆนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะงามวงวานไม่ด่างนะคะนี่ก็ใบกลมน่ารักนะคะนี่เป็นกลมเขียวอันนี้น่าจะอยู่กอเดียวกับขุนสามชนนะคะขุนสามชนกับลูกไม้กอเขียวเนี่ยค่ะใครสนใจนะคะต้นกอนี้นะคะขออยู่ที่เอาไป60 บาทนะคะได้2สายพันธุ์นะคะ2สายพันธุ์เพราะว่าโคนมันอยู่ติดกันนะคะขุดแยกกันไม่ได้นะคะตัวนี้นะคะอันนี้เจอหัวเทพอมฤตนะคะนี่เจอหัวเทพอมฤตมาแบ่ง1หัวนะคะนี่มี2ต้นคู่แต่ว่าหัวเดียวกันนะคะหัวเดียวกันใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะไม้หัวค่ะคุ้มๆเลยนะคะเริ่มกัดขาวมาแล้วด้วยนางเสือดาวนะคะตอนนี้ยังสั่งได้นะคะยังพอมีอยู่นะคะจะอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะสำหรับนางเสือดาวนะคะสวยมาก นี่แล้วก็ข้างๆกันอันนี้ใบใหญ่ดีนะคะเผื่อใครสนใจจะเป็นพื้นขาวกัดชมพูนะคะ คนละต้นกันนะคะใบจะใหญ่ๆหน่อยอันนี้จะอยู่ที่70 บาทนะคะอันนี้ขอเป็นรหัสเบอร์10นะคะ นี่แล้วก็อันนี้ราตรีประดับดาวนะคะยังมีแบ่งนะคะต้นละ100นะคะ ราตรีประดับดาวใบเขาจะออกสีน้ำตาลอมแดงนะคะมันจะมีเปอะเขียวได้นิดหน่อยนะคะอันนี้เมฆพับนะคะเมฆพับ นี่เข้มๆเลยขออยู่ที่เอาไป60 บาทนะคะเมฆพับ นี่ค่ะ อันนี้อะไรไม่ทราบนะคะไม่ทราบชื่อก็จะเป็นแบบออกเปิดๆนะคะสะดือออกดำๆแบบนี้นะคะก้านดำ ใครสนใจต้นนี้นะคะขอเป็นเบอร์12นะคะเบอร์12มีใบเดียวนะคะขออยู่ที่40 บาทค่ะ เนี่ยค่ะมีหลายสายพันธุ์มากๆนะคะบางทีหนูก็ลงในคลิปนึงไม่หมดนะคะเอาพี่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะคะมีมาแบ่งเรื่อยๆเลยนะคะ นี่หนูเห็นต้นในค่ะสวยดีอันนี้จะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะอันนี้เป็นตัวเก่านะคะหายากแล้วก็เป็นตัวที่พี่ๆถามกันมาเยอะขายดีนะคะตัวนี้ใครสนใจนะคะมีแบ่งค่ะเป็นแบบหัวนะคะอยู่ที่หัวละ80 บาทค่ะชมพูพานของเมืองนะคะที่หนูเคยถ่ายให้ชมกอใหญ่ๆนั่นแหละนะคะ นี่อันนี้กำลังบานเลยนะคะพรุ่งนี้น่าจะบานเต็มที่อันนี้คือ หนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงนี่กัดชมพูมาแล้วคือเขามีหัวแล้วนะคะก็คือหมายความว่าเขาจะโตเต็มที่แล้วนะคะกัดเรียบร้อยแบบนี้นะคะใบใหม่มาพอปีดจากที่เขายุบไปก็เลยกลายเป็นว่ากัดเต็มที่เลยนะคะใครสนใจเชิญธงต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป ขอ100 บาทนะคะ100 บาทหนุมานเชิญธงค่ะลืมแจ้งนะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อนะคะมีของแถมให้สำหรับทุกบ้านเลยนะคะหนูก็จะมีแถมเป็นต้นบอนไปให้นะคะพี่ๆก็สามารถลงปลูกได้เลยนะคะ อันนี้กลมแดงนะคะตับจังหวัดค่ะจังหวัดขอนแก่นนะคะหัวประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะมีหัวแล้วแต่หัวยังไม่ค่อยโตค่ะใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่60 บาทจังหวัดขอนแก่นนะคะข้อดีของตับจังหวัดตัวนี้คือใบแข็งก้านแข็งนะคะทนมากนี่ลูกไม้นะคะใครสนใจเผื่อชอบนะคะมันจะเป็นตรงนี้เป็นจุดแดงๆแล้วก็จะเป็นลายเปิดๆแบบนี้นะคะใบค่อนข้างโตเลยใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่30 บาทนะคะ30 บาท นี่ค่ะอัมพรเวลาโตเต็มที่จะกัดประมาณนี้นะคะสำหรับอัมพรใครสนใจตอนนี้จะมีกระถาง4 นิ้วแบ่งนะคะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะเดี๋ยวยังไงหนูจะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับต้นลูกของอัมพรนะคะนี่อันนี้จะเป็นโชคล่ำซำนะคะโชคล่ำซำ โชคล่ำซำตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะใครสนใจก็สามารถสอบถามมาได้มีหลายไซส์เลยนะคะโชคล่ำซำ ค่ะอันนี้มหาราชานะคะมหาราชาจะเป็นไม้เขาเรียกไม้กัดสีนะคะมันจะเป็นตอนเด็กๆอาจจะเป็นแบบ พื้นขาวๆแล้วก็เม็ดแดงอันนี้กัดเม็ดแดงมาเรียบร้อยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะมหาราชาค่ะ อันนี้พญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสน แบบหัวนะคะจะมีแบ่ง100 บาทนะคะหรือใครอยากได้แบบกระถาง4 นิ้วก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาเอาไปอยู่ที่50 บาทนะคะมี2ไซส์ให้เลือกค่ะนี่อันนี้ก็ใบสีสวยนะคะออกกลมๆนี่ค่ะนิลนนท์นะคะพอโตขึ้นสวยมากนะคะเขาจะเป็นไม้ที่อยู่ในตระกูลพวกไม้ใบยาวนะคะ นี่อันนี้คือสีจริงเลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับนิลนนท์นี่ค่ะใครสนใจตอนนี้ต้นลูกมีแบ่ง90 บาทนะคะนิลนนท์ ข้างๆกันก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเล็บมังกรนะคะเล็บมังกร เล็บมังกรจะมีจุดนะคะแต่ถ้ากระบี่ในร้อยจะไม่มีจุดนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะของหนูเองนะคะสีมันจะออกม่วงอมชมพูนะคะสีสวยแล้วก็ใบใหญ่นะคะตัวนี้ นี่เผื่อใครสนใจตอนนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะสำหรับลูกไม้ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นมัจฉานุนะคะมัจฉานุอาจจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะคะ นี่เพราะว่าดินมันหมดอายุแล้วตรงนี้นะคะ นี่มัจฉานุนะคะ สวยมากใบมัจฉานุเขาเรียกอะไรมันจะไม่ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะเนี่ยขนาดแบบเนี้ยแต่ว่าเขาจะงุ้มลงงุ้มลงนะคะเป็นพุ่มๆออกด้านข้างค่ะ อันนี้ก็นายมั่นปืนยาวนะคะนายมั่นปืนยาวพอกัดปุ๊บแดงเลยนะคะทรงใบลักษณะจะประมาณคล้ายๆเรืองพระนารายณ์เหมือนกันนะคะตัวนี้แต่ว่าเรืองพระนารายณ์จะกัดชมพูนะคะแต่มาจะเขียวเหมือนกันเลยนะคะ นี่ตอนนี้เด็กเขียวๆนะคะ อันนี้จะเป็นสุโขทัยนะคะสุโขทัยก็จะมีแบ่งต้นละ50 บาทนะคะตอนนี้ยังมีอยู่นะคะเขาจะเป็นไม้ใบยาวนะคะ นี่เพชรเจ็ดสีไม่ด่างนะคะเพชรเจ็ดสีไม่ด่างนี่ สำหรับชุดนะคะแบบว่าโปรพิเศษให้นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จะเลือกพันธุ์อะไรให้หนูเลือกให้นะคะจะอยู่ที่ราคา4หัวนะคะ4ต้นจะได้ไปเป็นใบนะคะหนูก็คือจะส่งทั้งหัวทั้งใบไปเลยพี่ๆไปถึงก็สามารถตัดใบลงปลูกได้เลยนะคะอยู่ที่4ต้น199 บาทนะคะก็แล้วแต่ว่าสุ่มนะคะเหมือนสุ่มลุ้นนะคะว่าจะได้พันธุ์อะไรแต่ว่ารับรองนะคะมีหัวทุกต้นนะคะก็จะส่งแบบหัวไปให้เลยมีใบติดนะคะพร้อมชื่อสายพันธุ์ไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะโทรหาหนูที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะหรือใครเลือกไม่ถูกนะคะอยากได้เป็นชุดบ้างนะคะก็สามารถตั้งงบมาให้หนูจัดชุดได้นะคะนี่พญาหงส์นะคะไซส์4นิ้วนะคะน่าจะเริ่มมีหัวแล้วเหมือนกันแล้วก็มีหูใต้ใบมาแล้วแบบนี้นะคะฟอร์ม2ใบใครสนใจนะคะพญาหงส์ขอต้นละ80 บาทค่ะ อันนี้นะคะเทพนรสิงห์กัดลายเรียบร้อยนะคะกัดเต็มนะคะแบบนี้แล้วก็เขาจะกัดชมพูนะคะอันนี้แข้งจะหลุดนะคะเผื่อใครไม่ชอบไม้มีแข้งแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม้กาบเวลาโตแบบเต็มที่ได้อายุเลยนะคะเขาจะแข้งหลุดนะคะเป็นเรื่องปกติเลยนะคะแต่พอผ่ามาชุดใหม่เป็นลูกน้อยมาก็จะกลับมาแข้งปกติเลยนะคะส่วนใหญ่จะแข้งตอนเด็กใครสนใจเทพนรสิงห์ต้นนี้นะคะกัดเรียบร้อยมีหัวนะคะขอ120 บาทนะคะ120 บาทอันนี้ชายชนนะคะต้นนี้ฟอร์ม3ใบใครรับนะคะหนูขอ60 บาทนะคะต้นนี้ชายชนป้ายสวยอันนี้กอนกน้อยนำโชคนะคะนกน้อยนำโชคใบดกมากนะคะหนูไม่รู้ว่าในกอนี้มีกี่ต้นนะคะใครสนใจอันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มนะคะนกน้อยนำโชคมันจะใบพลิ้วๆพุ่มๆใบไม่โตนะคะใครสนใจต้นนี้นะคะเผื่อใครชอบฟอร์มพุ่มๆต้นไม่เขาเรียกฟอร์มก้านไม่สูงนะคะก็ขออยู่ที่ราคา200 บาทนะคะนกน้อยนำโชคกระถาง6นิ้วค่ะอันนี้กำแพงแสนนะคะกำแพงแสนต้นนี้มีหัวแล้วเหมือนกันนะคะใบใหญ่ ก็ใครสนใจต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะเม็ดจะกระจายทั่วใบเลยนี่ค่ะอันนี้นายท้องเหม็นนะคะก็กัดสีเรียบร้อยอันนี้จะเป็นไซส์ที่มีหัวนะคะมีหน่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะโอ้เห็นรากเลยนะคะใครสนใจนะคะต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคา 120 บาทนะคะ120 บาทเอาไปอัพกระถางได้นะคะพักไม้สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะคะยิ่งพักนานยิ่งดีนะคะเพราะว่าไม้มันจะกระเส่าจากการเดินทางนะคะอาจจะมีเหี่ยวมีเฉาบ้างนะคะเราพักไม้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้เหลืองนะคะมีเม็ดชมพูนะคะบนพื้นใบนะคะใครสนใจต้นนี้ขออยู่100 บาทค่ะนี่จะเป็นเท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะเท้าฮิรันพนาศูนย์ป้ายสวยๆเลยนะคะมีหัวแล้วแบบนี้นะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป120 บาทนะคะป้ายแดงสวยมากนะคะเท้าฮิรันพนาศูนย์จะเป็นไม้เก่านะคะอันนี้จะเป็นชายชนนะคะเป็นหัวแล้วนะคะแบบนี้ใครสนใจนะคะต้นนี้ป้ายสวยให้ไปราคา100 บาทนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นหยาดฝนนะคะอันนี้ต้นใหญ่มากนะคะนี่กัดเรียบร้อยนะคะเผื่อใครอยากได้นะคะจะเป็นใบพื้นขาวจุดแดงนะคะแล้วก็ขอบใบผิวๆค่ะตัวนี้มี2หน่อเลยนะคะในอันนี้นะคะ แล้วถ่ายยากนิดนึงเดี๋ยวหนูขอวางนะคะ นี่ มี2หน่อนะคะแล้วก็มีหัวแล้วแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะใครสนใจนะคะหัวของหยาดฝนโบราณนะคะใบจะยาวเฟื้อยแบบนี้ให้ไปราคาต้นละ150นะคะมีหัวเดียวได้2หน่อนะคะเอาไปแยกก็ได้หรือปลูกฟอร์มกอก็ได้ค่ะไม้ตัวนี้อันนี้เป็นลูกไม้สีเพลิงค่ะที่หนูเคยถ่ายต้นแม่ให้ชมเป็นลูกไม้ที่ผสมกับพรพระร่วงมาตอนนี้ผ่ามานิ่งแล้วนะคะ นี่มีหัวมาด้วยนะคะ สีสวยใครสนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสีสวยมากนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ขออนุญาตจัดแพ็คคู่ให้นะคะมีพี่ๆถามกันมาแพ็คคู่ก็จะเป็นพื้นขาวเม็ดแดงแล้วก็กัดชมพูมานิดหน่อยแบบนี้นะคะใบใหญ่เป็นไม้ใบไทยนะคะมีหัวแล้วแล้วก็อีกหัวหนึ่งจะเป็นมัคควานรังสรรค์นะคะนี่คู่นี้นะคะถ้าใครรับนะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป140 บาทนะคะ140 บาทได้2สายพันธุ์ไปเลยนะคะสวยมาก บอกได้เลยว่าหัวใหญ่นะคะนี่ให้ดูหัวอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะเอาไปผ่าก็ได้เอาไปปลูกเลยก็ได้นะคะไม้ที่มีหัวนะคะพี่ได้ไปนี่คือ ตัดใบออกนะคะหรือว่าถ้าพี่ๆท่านใดจะผ่าก็ผ่าได้เลยนะคะ มาแพ็คคู่อีกนะคะอันนี้เป็นไม้กระดูกนะคะเส้นใบดำชัดเจนเลยนะคะน่าจะเป็นลูกผสมวังทองนะคะแล้วก็จะมีเศรษฐีเมืองพิจิตรนะคะใบยาวสีแดงแล้วก็เม็ดขาวๆนะคะคู่นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป120 บาทนะคะ120 บาทได้2สายพันธุ์นะคะนี่หัวประมาณนี้ค่ะ นะคะกลันแบบไม่ด่างนะคะไม่ด่างไม่ป้ายก็จะเป็นกัดจุดมาแบบนี้นะคะ1ต้นแล้วก็จะมีลูกไม้นะคะเป็นเม็ดแดงเม็ดขาไอเม็ดออกชมพูนะคะและเลือมาบนพื้นใบสีสวยนะคะคู่นี้ขอ100 บาทนะคะเป็นคู่ที่3นะคะ100 บาทบอกว่าลูกไม้กับยักษ์ปักหลันไม่ป้ายก็ได้นะคะ ลืมให้ดูขนาดหัวนะคะขนาดหัวจะประมาณนี้นะคะหัวใหญ่อยู่นะคะตัวนี้ นี่ค่ะก็ได้2สายพันธุ์ไปเลยอันนี้จะเป็นไก่อัมพันธ์นะคะกับสุนทรภู่นะคะเป็นไม้เก่าทั้งคู่ค่ะไก่อัมพันธ์จะกัดออกแดงนะคะไก่ตัวนี้เป็นไก่หายากนะคะแล้วก็สุนทรภู่ใบกัดลายมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูหัวกันค่ะไซส์ประมาณนี้นะคะนี่หนูส่งไปก็จะมีดินติดไปด้วยนะคะนี่อันนี้หัวสุนทรภู่นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นหัวของไก่อัมพันธ์นะคะหัวจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะนี่ ใครรับสุนทรภู่กับไก่อัมพันธ์นะคะขอราคา100 บาทนะคะ100 บาทคู่นี้ค่ะมีมัคควานหลงอยู่1ต้นนะคะใครสนใจหัวนี้นะคะขอราคา60 บาทมัคควานรังสรรค์ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้สีเพลิงค่ะที่หนูเคยถ่ายต้นแม่ให้ชมเป็นลูกไม้ที่ผสมกับพรพระร่วงมาตอนนี้ผ่ามานิ่งแล้วนะคะ นี่มีหัวมาด้วยนะคะ สีสวยใครสนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสีสวยมากนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหนูจัดให้เป็นเซต3ต้นนะคะจะเป็นออกโทนสีหวานทั้งหมดเลยมีพี่ๆขอกันมานะคะก็วันนี้จัดให้1เซตนะคะ3ต้นมีสเวตโลหิตนะคะสเวตโลหิตนี่สีเปิดชมพูนะคะมีหัวแล้วเหมือนกันแล้วก็จะมีลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้สีออกชมพูใบใหญ่นะคะเวลาโตใบใหญ่มากตัวนี้แล้วก็มีความมีลูกเล่นคือเปิดหัวใบแบบนี้นะคะนี่มีหัวแล้วค่ะ1ต้นนะคะอยู่เอ้ายังไม่หมดค่ะเซตนี้อีกต้นหนึ่งคือเป็นลูกไม้ลายศิลปะนะคะหูยกสวยมากนะคะก็เซตนี้นะคะใครรับ3ต้นนะคะนี่3ต้นนะคะก็ หมดนี่เลยนะคะได้ไป3ต้นเป็นสีเปิดลายสวยทั้งนั้นเลยเป็นโทนชมพูค่ะก็ขออยู่ที่ราคาเอาไป170 บาทนะคะ170 บาท นี่ค่ะนี่เป็นลูกไม้นะคะกระดูกดำพื้นชมพูค่ะตัวนี้เป็นไม้กระดูกนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมแม่นะคะเดี๋ยวเดินหาไปด้วยกันเลยนะคะใครสนใจอันนี้แบ่งอยู่ที่150นะคะสีแจ่มมาก เขามาเป็นลูกไม้ฝักเดียวกับที่ต้นไปประกวดนะคะแต่ว่าอันนี้จะพื้นชมพูนาลีแช่มช้อยนะคะนาลีแช่มช้อยอันนี้ขอต้นละ50 บาทนะคะสำหรับนาลีแช่มช้อยค่ะหลวงปู่อ่ำนะคะหลวงปู่อ่ำไม้ตัวนี้โตกัดสวยมากนะคะเริ่มกัดมาเรื่อยๆแล้วนะคะไม้ตัวนี้จะกัดออกชมพูขาวนะคะชมพูขาวเขียวเนี่ยค่ะ กัดได้มากกว่านี้นะคะเดี๋ยวจะกัดเรื่อยๆเลยนะคะใครสนใจสำหรับหลวงปู่อ่ำให้ไปต้นละ60 บาทนะคะเนี่ยค่ะสองฝั่งโขงนะคะสวยมาก ชบาแก้วนะคะ ตอนนี้เริ่มโตแล้วค่ะ ฟอร์ม4นิ้วนะคะ สีจะเป็นโทนชมพูนะคะชบาแก้วให้ไปต้นละ100 บาทนะคะชบาแก้วนี่อันนี้เป็นไม้เปิดจุดแดงนะคะ ให้ราคาพิเศษเลย อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป20 บาทแล้วกันนะคะ โปรพิเศษมีต้นเดียวค่ะ นี่อันนี้จะเป็นอัมพรทั้งหมดเลยนะคะ ยิ่งปลูกรวมกันยิ่งสวยนะคะ เป็นกอที่สวยมากค่ะอัมพรใครสนใจตอนนี้มีแบ่งนะคะ ต้นละ50ค่ะ อันนี้นะคะ เทพธิดานะคะ เทพธิดา ไม้กัดสีนะคะ จะกัดชมพูนะคะ ตัวนี้กัดชมพูได้ทั้งใบเหมือนกัน ใครสนใจนะคะ เทพธิดาขออยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะ สีชมพูเริ่มกัดมาเรื่อยๆแล้วนะคะ สังเกตจากใบล่างตอนเด็กก็ยังเขียวอยู่เลยนะคะ